แล้วทีนี้มันก็แบบบั่นทอนจิตใจกันมาเรื่อยๆอะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่แบบมันผิดมากหนูไปมีอะไรกับคนเก่าแล้วตั้งใจให้เขาจับได้
คนเก่าของหนูคือแฟนเก่าที่ผ่านมา
ค่ะ
เจ็บไม่จำ
เรื่องนี้จริงๆมันเพิ่งจบค่ะคือหนูอะคบกับแฟนมาประมาณสามปีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วคือหนูเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาทุกอย่างเลย
ทำไมต้องเปลี่ยนตัวเอง มันมีอะไรเหรอที่มันไม่โอเคเหรอคะ?
ไม่ใช่ไม่โอเคค่ะก่อนหน้านี้หนูเคยทำงานตอนกลางคืน
อา
แต่ว่าเป็นเด็กเขาไม่ชอบคนทำงานกลางคืนเขานอกใจหนูยุ่งกับเด็กร้านอาหารร้านอะไรแบบนี้ค่ะทั้งที่หนูอยู่กับเขา
ค่ะ
แล้วพอมีปัญหากันเขาทำร้ายร่างกายหนูคือแบบแต่ว่าหนูไม่เคยบอกใครนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าหนูอ่ะเลิกกับเขาไม่ได้เขาสักวันเขาต้องเปลี่ยน
ค่ะ หนูเอาอะไรมามั่นใจว่าวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยน
เขาบอกว่าเขาเมาเขาไม่ได้อยากทำแบบนั้นถ้าเขาไม่เมาเขาก็บอกว่าเขาไม่ทำหนูหนูโดนแบบนั้นมา
แล้วเขายังกินเหล้าไหมล่ะคะ?
ครั้งแรก ก็เขาก็ยังดื่มค่ะ
เขากิน
ก็นั่นไง
คือ
ก็ ก็มันก็เป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ
ค่ะ
เขาไม่เมาเขาไม่ทำหรอก แต่เขาก็ไม่เลิกกินเหล้านะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเมา และเขาจะต้องทำไปเรื่อย ๆ
และเขาใช้เวลาเมาอาจจะมากกว่าตอนไม่เมาด้วย
คือ หนูอ่ะปล่อยให้เขากินดื่มกับที่ที่ทำงานแล้วหนูก็นอนอยู่ข้างบนออฟฟิศหนูก็
อืม
อือฮึ
วันนั้นหนูแบบว่าทำไมเขาไม่เห็นขึ้นมาสักทีประมาณตีสามหนูลงไปเขาเข้าห้องน้ำอยู่แล้วมีผู้หญิงอะค่ะเข้ามาแล้วก็เรียกแบบเรียกชื่อเขาหนูก็เลยเปิดประตูสวนออกไปบอกว่ามาหาใครอะไรอย่างนี้แล้วผู้หญิงนั้นก็เลยวิ่งหนีออกไปสรุปแล้วผู้หญิงคน
อืม วิ่งหนีไปเลยเหรอคะ?
คือค่ะวิ่งหนีออกไปข้างนอกออฟฟิศอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจริงๆอ่ะเป็นเด็กร้านคาราโอเกะที่อยู่ข้างๆออฟฟิศซึ่งพวกพี่เขาจ้างมาแล้วหนูก็เลยมีปัญหากับแฟนหนูก็ถามแฟนแฟนก็บอกว่าไม่ได้ยุ่งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็เลยขึ้นไปเคลียร์กันบนห้องเขาก็ทำร้ายร่างกายหนูแล้วหนูก็ยอมภายในปีหนึ่งอ่ะเขาทำร้ายร่างกายหนูหลายครั้งมากคือบางทีแค่แบบว่าหนูพูดมึงกูใส่เขาอย่างเงี้ยคือเขาบอกว่ากูไม่ชอบแล้วเขาก็ตบหน้าหนู
ค่ะ
เออนะตู้ <chuckles> เขาก็พูดกูเหมือนกันนะ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนู
กูไม่ชอบแล้วเลยเดิน เดินเข้ามาตบคนที่พูดกูใส่เขา
กูไม่ กูไม่ชอบมึงพูดกู
<chuckles> เขายังสับสนตัวเองเลยลูก
ค่ะแล้วหนูก็หนูทนหนูทนมาแบบนั้น
ค่ะ
ประมาณปีนึงแล้ววันนึงหนูตัดสินใจว่าโอเคหนูจะไม่อยู่กับเขาแล้วหนูจะกลับบ้าน
อืม
เขาก็บอกว่าเขาขอโอกาสได้ไหมอะไรได้ไหมคือก็ลาออกอะค่ะแล้วกลับไปอยู่บ้านกัน
อืม
ใครลาออก ให้หนูลาออกอะเหรอคะ?
หนูว่าหนูหนูลาออกจากที่ทำงานแล้วหนูกลับไปอยู่บ้านแล้วเขาก็ลาออกจากที่ทำงานเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วใครหากินล่ะลูก
แล้วจะกินอะไรกัน?
เอ่อกลับไปอยู่บ้านหนูก็ไปทำงานที่บ้านค่ะ
อืม ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าอยู่บ้านหนูอะเขาก็ไม่อยากทำงานแถวบ้านหนูเพราะว่าเขากลัวแบบว่าเขาระแวงหนูอะค่ะ
โอ๊ย
เขาเขามีเหตุผลเยอะเนาะ
ไม่มีเหตุผลสมควรค่าแก่การเชื่อเลยน้องแอน ฉันไม่ทำงานดีกว่านะ
เออ
ฉันกลัวว่าไปเจอกิ๊กเก่าของเธอ แล้วไง เจอกิ๊กเก่าแล้วไง
อืม
ก็เลยให้เขาเห็นภาพคนไม่ทำมาหากิน อย่างเงี้ยเหรอซึ่งแปลกที่แอนดันเชื่อในเหตุผลนี้ด้วยนะ
แล้วหนูก็เลยตัดสินใจ แล้วทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจมาทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดอีกรอบนึง
ค่ะ
อันนี้ก็คือกลับมาอยู่ใกล้ๆญาติหนู
ค่ะ แล้วเขามาด้วยไหมคะ?
เข้ามาด้วยค่ะคือมาด้วยกันคือแบบว่าเหมือนแม่ก็บอกอยากให้มาเริ่มต้นใหม่อยากแบบให้ลองอดทนอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วหนูก็ อยู่กับมาอยู่กับเขาแล้ว
แล้วเขาทำมาหากินยังคะ?
แล้ว
แรกมันดีนะคะแรกๆมันดีนะคะทำค่ะทำงานเพราะว่าให้มาทำอยู่กับญาติหนูเขาก็ทำแรกๆก็ก็ดีนะคะแต่คือมันก็เรื่องที่เขาคุยกับคนอื่นมันก็ยังมีให้หนูจับได้บ้าง
อืม
ก็ยังนอกใจไปเรื่อย
แต่ว่าใช่ค่ะแต่ก็คือไม่ถึงกับตบตีแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มันหนักเขาทำหนูเขาทำร้ายข้าวของแล้วเขาโทรไปสารภาพกับแม่หนูเองว่าเขาอะทำร้ายร่างกายหนูเขาขอโอกาสได้ไหมเขาจะไม่ทำอีกแล้วอะไรอีกแล้วประมาณนี้ค่ะเพราะว่าครั้งนั้นอะคือหนูจะไม่ให้โอกาสแล้วแต่คือหลังจากนั้นอะเขาก็ระแวงหนูมากเลยหนูไม่รู้เพราะอะไรเขาระแวงแบบว่าไม่ให้หนูไปไหนหนูคุยไปเจอพวกพี่หรือไปเจอเพื่อนเขาก็ถามว่าไปคุยเรื่องอะไรกันคุยอะไรเหมือนเขาระแวงอะค่ะแล้วเขาระแวงไปหมดเลย
ๆ เขากลัวทำ
แล้วหนูก็อึดอัด
หนูทำนิสัยเหมือนเขา
ตอนปีใหม่คือแยกกันเขาดาวค่ะแล้วหนูไปกินบ้านเพื่อนแล้วหนูแบบว่าเมาแล้วแบบว่าไม่ได้ติดต่อเขา
ค่ะ
เขาบอกว่าคิดว่าหนูอ่ะไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่นเขาก็เลยกลับไปคุยกับแฟนเก่าแล้วทีนี้มันก็แบบบั่นทอนจิตใจกันมาเรื่อยๆอะค่ะหนูก็เลยตัดสินใจทำสิ่งที่แบบมันผิดมากหนูไปมีอะไรกับคนเก่าแล้วตั้งใจให้เขาจับได้
คนเก่าของหนูคือแฟนเก่าที่ผ่านมา
ค่ะแต่มันแย่ตรงที่แฟนเก่าหนูเขาก็มีคนของเขาอยู่แล้วแล้วซึ่งตอนแฟนหนูจับได้แฟนหนูเอาหนูไปโพสต์ประจานแล้วก็ไปบอกแฟนของแฟนเก่าหนูค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็ทำให้ครอบครัวเขาอะทะเลาะกันคือแล้วหนูก็ตอนเนี้ยหนูก็คิดว่าหนูอะแย่มากที่หนูทำแบบนั้นเพราะแค่ว่าอยากเลิกกับเขา
แล้วหนูรู้ไหมล่ะคะว่าเป็นวิธีการที่มันไม่เห็นถูกเลยอะ
ค่ะมันไม่ถูกค่ะหนูรู้
แต่ว่ามันแก้ไม่ได้แล้ว หมายถึงว่า
ค่ะ
เราย้อนกลับไปแก้ไขในสิ่งที่เราทำไปแล้วไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้อะค่ะ หนูก็ต้องตั้งสติและเอาใหม่ ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ถ้าเราตั้งใจจะเริ่มจริง ๆ
ไอ้ตอนที่จะเลิกกับเขาจริง ๆ แทนจะเลิกกับการที่บอกกับเขาตรง ๆ ว่า เฮ้ย เธอเราพอแล้วนะ ดันใช้วิธีการแบบนี้ไง ไปนอนกับคนเก่า ให้เขามาเห็นจะได้โกรธแล้วก็จากไป น้องคะ วันนี้ขอให้ย้ำการดูข่าวอีกครั้งหนึ่ง บางคนไม่ได้เดินจากไปง่าย ๆ เขาอาจจะเอาปืนยิงหนูก็ได้นะ เพราะถ้าเกิดบังเอิญว่าหนูเลิกกับเขาเฉย ๆ กับการที่หนูไปนอกใจเขา ผู้ชายบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นอกใจเป็นเรื่องเสียศักดิ์ศรีว่ะ ทั้งที่ตัวเองทำอยู่นะ เออ มันก็เป็นไปได้หมด คือเข้าใจค่ะว่าวันนี้กลับไปรื้ออะไรไม่ได้ แต่ขอให้มันเป็นบทเรียนให้กับหลายๆคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วยเหมือนกัน เรามักจะไม่เคยแก้ปัญหาที่ปัญหา เรามักจะแก้ปัญหาด้วยการเอาจำนวนคนเข้ามาเพิ่ม และปัญหามันก็ดูใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ทั้งหมดเลย พังพินาศขนาดนี้เพียงเพราะแค่เรื่องเดียว ก็หนูอยากเลิกกับแฟนน่ะ จริงๆหนูอยากเลิกกับแฟน
ค่ะ
ทำได้ง่ายกว่านี้มาก
<chuckles> แค่หนูเดินออกมาก็จบแล้วเอาจริง ๆ
ใช่อืม
แต่เขาแบบเอาเอาหนูไปพูดจนแบบว่าคนรอบตัวหนูอ่ะแม้แต่ญาติญาติหนูอ่ะคือประณามหนูมาก
ทั้งหมดอย่างนี้ แอนจ๋า เราเปลี่ยนปากเขาไม่ได้ และถ้าเกิดเป็นญาติหนู และเป็นญาติหนูจริงๆ มาถามหนูสิว่าหนูเจออะไรบ้าง
ใช่เขาถามหนูหนูก็บอกว่าที่เขาบอกว่าหนูไม่ดีหรือเป็นเพราะหนูไม่เคยพูดความไม่ดีของแฟนหนู
อืม
แต่ไม่เป็นไร เราใจเย็นๆมีสติแล้วเราทำดีให้คนอื่นดู ไม่ต้องวิ่งไปแก้สมมุตินะว่ามีคนมาบอกว่าเอ้ยเธอไม่ดีเธอไม่ดีแล้วไม่จริงฉันดีนะฉันดีอ๋อตอนนั้นพอดีฉันไม่ได้บอกว่าแฟนฉันต่างหากไม่ดีพูดให้ตายก็เหนื่อยเปล่าเพราะคนเขาเชื่อไปแล้ว
อืม ค่ะ
วิธีการที่จะการแก้ปัญหาที่คนมาว่าเราไม่ดีคือทำดีให้ดู และการทำดีต้องใช้เวลาหน่อย ใช้เวลาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเออไม่เห็นเป็นอย่างที่เราคิดเลย
อืม
ไม่เห็นเป็นอย่างที่คนอื่นมาบอกเลย วันนั้นมันจะจบปัญหาจริง ๆ
ค่ะ
ค่ะ ดีกว่าไปวิ่งไล่แก้ตั้งเยอะตั้งแยะแก้ไม่ไหวเราแก้ไม่ทัน
คนแย่ๆออกไปจากชีวิตแล้วนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปทำชีวิตให้ดี
อืม
อะไรก็ตามที่รู้ว่าผิดก็ไม่ทำอีก
ค่ะ
นะคะ
นะ
ขอให้เป็นแบบนั้นนะ ได้เลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
เจ็บไม่จำ